สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ หมดทุกคู่ทุกคนเด้อ ออกมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิมาตอบกับคนตอแหลพี่น้อง มาแก้โตหน้าด้านๆ เลยเนาะมึง บักขอด บักจังไร อย่าว่าซั่นว่าซี่ให้แม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แม่มอนขอเว้าจะ ขอเว้าเด้อ เพราะว่าเบิ่งคลิปมันมื้อเช้านี่ มันออกมาตอบแก้หน้าโดยด้านๆ เลยนะ เรื่องบั้งข้าวหลามใส่ในเม็ดบักถั่วเนาะ อันนั้นมึงเว้าสมมุติใส่มึงได มึงเว้าใส่กูซัดๆ เลยได มึงว่าบั้งข้าวหลามสารคามนี่แซ่บเด้อ มึงว่า คันมึงได้เจออีหมอย อีมอน อีหมอย คันมึงได้เจอบั้งข้าวหลามกูนี่ มึงตายแน่ กูใส่เม็ดถั่วหลายเม็ดเลยแหละ นี่คำหมายมึง พังคักๆ นะ คำเว้าของมึงนะ มึงพังคักๆ พังเอาเด้อ เอฟซีเด้อ มันเว้าแบบนี้มันแม่นบ่ล่ะ ฮะ มึงว่าบัก ถ้ากูได้เจอบั้งข้าวหลามมึงอะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะ มึงตายคักๆ อีหมอย อีหมอน มึงตายคาเอิกแน่ นี่คำหมายนะ มึงว่าแนวใดอะนะ บ่ให้กูเว้าว่ามึงพังอันนั้นใส่ของมึงจังใดซะ ฮะ คำหมายของมึง มึงคิดดีๆ นะ คำเว้ามึงเว้าผิดเว้าใหม่ บักจังไร เออ กูสิบอกให้มึงซะ คันมึงบ่เว้าสมเทียบนั่นนะ มึงต้องเว้าว่า โอ้ย ผู้ใดอยากกินบั้งข้าวหลามมันสารคามมาซิมมึงเด้อ บ้านข่อยนี่เฮ็ดใส่ถั่ว ใส่เผือก ใส่มัน ใส่หยัง ใส่กะทิ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เผาเหลืองๆ เอ้ย หอมแกะออกมา มึงต้องเว้าแบบนั้น มันจังสิถืก อันคือมึงเว้าน่ะมันบ่ถืก อันมึงเว้าว่า เออ คันอีหมอยอีหมอนเจอบั้งข้าวหลามกูนี่มึงตายโลด มึงว่าแบบนี้ น้ำกะทิก็เข้มข้นขนาดเลย โอ้ย ต่วยเลย มึงหมายความว่าแนวใดนะ พังเอาพี่น้อง มันหมายความว่าแนวใด อันมันบอกแบบนี้นะ แม่มอนสิออกมาแปลให้ฟังเด้อบาดนี้เด้อ อยากตอบมันคำนี้แหละ ที่ว่าอยากออกมาตอบนะ คำตัวบั้งข้าวหลามนี่แหละ มึงคือมาสิกล้าเว้า มึงสิกล้าเว้าติว่า โอ้ย ของผมมันผังมุกเด้อพี่น้องเด้อ คักเด้อ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้อ สิไปจัดอีหมอยอีหมอน มึงบ่เว้าออกถึงขนาดนั้น มึงเว้าส่ำนั้นเขาก็เดาออกแล้วว่ามึงเว้าสมเทียบใส่หยัง มึงฮู้ติ หึ ก็มึงเว้าสมเทียบใส่ของมึง มึงฮู้จักแหละ ถ้ามึงบ่อยากเว้าสมเทียบ มึงก็ต้องเว้าตรงๆ ออกมาโลด มึงเห็นบ่กูเว้านะ บั้งข้าวหลามเซโนนี่แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บั้งข้าวหลามเซโนนี่ใส่เผือก ใส่กะทิมันๆ แซ่บ บ่คือบั้งข้าวหลามสารคาม นี่กูเว้านะ กูบ่ได้เว้าเลยว่า เออ จังซั่นจังซี่เลย นี่คือเว้า กูเว้าตรงๆ ว่าบั้งข้าวหลามบ้านกูแซ่บ ใส่เผือกใส่มัน กูซื้อกินประจำ กูบ่ได้เว้าคือมึง มึงเพิ่งจะมาสมเทียบ อยากมาเฮ็ดใส่กู คันกูได้กินนั่นบั้งข้าวหลามมึงน่ะ กูตายคาเอิกมึง มึงเว้านะ ยายหมอนตายโลด อีหมอยตายโลด นั่นหมายความว่าแนวใดอะนะ ฮะ บ่ บักจังไรไฟไหม้ บักบ่มีสมองคิด เออ มึงเว้า กูบ่เว้าใส่มึงนะ มึงมาคิดปีนคำมาเว้า ออกมาแก้โตให้เอฟซีฟังติ โอ้ย เพิ่นบ่ได้สมองตื้นปานนั้น แค่เพิ่นเว้าส่ำนั้นเพิ่นก็คิดออกแล้ว คลิปมึงที่เว้าออกมานั่น เพิ่นก็เดาออกแล้วว่ามึงเว้าอีหยังออกมา แล้วมึงบ่ต้องเอาออกมาดอกคลิปเก่าๆ นะ เอาบอกเอามาแฉดอกคลิปเก่าๆ นะ เขายกออกแล้วนะ ยกไปแล้ว คลิปตัวนี้หั้นยกเว้นไปแล้ว บ่ต้องเอามาเว้าดอก เอามาให้ผู้ใดฟัง เพิ่นฮู้หมดแหละตัวนี้นะ กูยอมรับแม่ลูกถ้ากูผิดกัน กูบ่ได้ใส่ฮ้ายเพิ่นอันนี้ กูบ่ได้ใส่ฮ้ายผู้ใดเด้ บ่ได้ใส่ฮ้ายว่าผู้ใดหาเรื่องใส่ได้อันนี้ ก็แม่ลูกกูผิดกันอีหลี ด่ากันอีหลี ลงโลกโซเชียลอีหลี ยอมรับ ที่ฮู้เท่าบ่ถึงการ แต่ลูกกูก็ฮู้เท่าบ่ถึงการ ก็ได้ผิดไปแล้ว ก็ได้มาขอสมัครสมาแม่แล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเพื่อให้มันถูกต้อง อันนี้นะ มันยกประเด็นไปเลย บ่ต้องออกมา เออ สิบอกให้นะ บ่ต้องจำเป็นดอกว่าเป็นจำเป็นออกมาแฉดอก เอาปัจจุบัน คันสิเอานะ มีหยังต้องเอาปัจจุบัน อย่าเอาเก่าๆ เพราะว่าปัจจุบันมันดีกันแล้ว บ่ได้เว้าหยังให้กันแล้ว แม่ลูกกันหั่น เออ มึงนั่นแหละหาเรื่องนะ หาเรื่องใส่ครอบครัวกูหั่น หาเรื่องใส่ลูกกูหั่น ว่าหลิ้นน้องเมีย หลิ้นหมูหลิ้นหมาหั่น หลิ้นแม่เฒ่านะ เจ้าฮู้เบิ่งนะ ไผได้ยินนำมึง ไผเห็นนำมึง อันนี้หั่น ฮะ ไผเห็นนำมึง มึงเว้าผู้เดียวมึงได้นี่นะ มึงแต่งสถานการณ์เว้าเอาเองมึงนี่ ไผสิไปเชื่อหัวมึง บักพากหย่ำมึง ฮะ ไผเชื่อหัวมึง วิไผเชื่อ เพราะมึงสร้างประเด็นเว้าเอง คำขาสืบ คำขาคืบออกขาว่า มึงใส่ฮ้ายป้ายสีกูตัวนี้นะ ที่ว่าแม่ลูกกูยอมด่ากันกูยอมรับมัน กูบ่ได้หาเรื่องว่าอันเอฟซีบอก คนชาวโลกกันนะฮะ หาเรื่องใส่แต่งประเด็นใส่บ่แม่นอัน เพราะว่าเธอกูด่ากันเองอันนี้ เธอกูเฮ็ดผิดเอง ลูกกูเฮ็ดผิดเอง ลูกกูก็มาขอโทษกูแล้ว คนมันโมโหมีหยังมันก็เว้าไปเบิด ลูกด่ามากูก็ด่าลูกไป กูก็ด่ากลับ ทุกคำที่มันด่ากู กูก็ด่ากลับ ทุกคำที่มันเฮ็ดให้กู กูก็เฮ็ดกลับ แต่มันเป็นเรื่องของแม่ลูกกู กูยอมรับอันนี้ แม่นอีหลีตัวนี้นะ แต่กูด่ากันเอง บ่ได้ว่าผู้ใดหาเรื่องว่าด่าแล้วว่าบ่ได้ด่า ด่าอีหลี ก็ถ้ากูด่ากันอีหลี ฮ้ายกันอีหลี ให้เข้าใจนะ เขายกถิ่มไปแล้วประเด็นตัวนี้นั่น มึงอย่าเอามาประเด็นเก่าๆ นั่น มึงเอาประเด็นใหม่ออกมา มันมีอีหยังเว้าบ่คู่มื้อนี่นะ มีแต่เขาด่า มึงด่าเขา เขาก็ด่ามึง กูสิบอกให้ซะ มึงนั่นหาเรื่อง หาเรื่องใส่บักเป๋ สีหมู สีหมา สีงัว สีควาย สีน้องเมีย สีแม่เฒ่า มึงหั่นเว้าเองเมิด ออกจากปากมึง ไผได้ยินนำมึง ไผเห็นนำมึงบ่ พอเขาสิเชื่อมึงน่ะ เขามาส่องมึงนำมึงบ่ ฮะ มึงเห็นเฮ็ดอยู่ไส ฮะ มึงอย่าออกมาแก้ตัวอีกนะ กูว่ากูสิบ่เว้าแล้ว กูว่าสิจบแต่คลิปล่าสุดเมื่อวานนี้ กูมาฟังคลิปมึง มึงดิ้น ดิ้นแฮงเนาะ ดิ้นแฮง เอานามพ่อมาประจาน อันนี้แหละค่ะว่าเอานามพ่อมาประจาน ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ คนอันนี้มันหมดแนว หมดแนวสิเว้า นามพ่อมึงเด้อนั่นเด้อ ที่มึงเอาออกมาเล่นนะ กูสิบอกให้ซะ มึงคิดดีๆ นะ ที่มึงเว้าใส่บักเป๋ บักเป๋นะ มึงด่าไผบักเป๋ บักเป๋นะ มึงด่าเชื้อชาติไทยมึงเอง ฮู้บ่ ลูกเขยกูเป็นคนไทย มึงด่ากันเอง มึงบ่อายปากติ ฮะ มึงระวังดีๆ ข้อมูลเขาเก็บไว้เบิด เซฟไว้เบิด คลิปแต่ละคลิปมึงออกมาเว้านะ เซฟไว้เบิด กูก็เซฟไว้ กูสิบอกให้แต่ละคำนะ มึงจำไว้ มึงอย่าหาเรื่องใส่ตัว มึงคิดผิดแล้ว ที่มึงออกมาเว้า มึงคิดผิดแล้ว มึงอย่าเว้าใส่เขา คนไทยคือกัน อย่าเว้าใส่กัน เออ ต้องฮักกัน สามัคคีกัน ปรองดองกัน บ่แม่นบ่ มึงเว้า ฮะ ก็ได้มึงเว้าออกจากปากมึงเองหมด เป็นคนไทยคือกัน ฮักแพงกัน สามัคคีกัน ปรองดองกัน ไปเข้าข้างมันเฮ็ดหยังคนลาว ก็มันมีเมียคนลาว มึงสิเฮ็ดแนวใดซั้น เออ มึงสิออกมาเว้าหาสิแตกเฮ็ดหยังล่ะ เมียเขาเขาก็ฮักตั๋ว ลูกเขาเขาก็ฮักตั๋ว มึงไปเว้าใส่เขา ด่าเมียไผ ไผสิบ่อยากฮ้าย ซ่างว่า ทั้งที่คนลาวสิคนต่างชาติต่างถิ่นต่างหยังก็อย่าเนี่ย ก็ได้ว่าเป็นเมีย เออ เขาก็ปกป้องอยู่ดีนั่นแหละ แล้วก็คลิปที่มันด่าน้องสาลี ด่าแม่สอนหั่นก็ได้ เฮ็ดใส่แม่สอน มึงบ่จำเป็นออกมาดอก ลูกหลานเพิ่นขอโทษขอโพยแล้ว มึงเห็นอยู่บ่ อีนางมนต์กูน่ะแต่งขันห้าสมมัติสมมาขอโทษแล้ว น้าสาลีมันนั่น แล้วก็แม่สอนมันนั่น เออ มึงเสียมาเว้าหาสิแตกเฮ็ดหยัง หึ ลาวก็อโหสิอภัยให้หมดแล้ว ลาวบ่ได้เว้ามีเรื่องมีความ มึงได้ยินอยู่บ่ มึงอยู่บ่คลิปลาวหั่นน่ะ กูละภูมิใจให้โอกาสหลาน ให้อภัยให้หลาน กูเบิ่งคลิปใด กูเบิ่งคลิปลาวใดแม่สอนน่ะ น้องสาลีน่ะ กูเบิ่งคลิปลาวตลอด เออ กูดีใจใด คนที่ทำความผิดแล้วมาคิดได้ว่า โอ้ กูเฮ็ดผิดไปแล้ว ก็ต้องมาปรับตัวใหม่ นับหนึ่งใหม่ ฮักกันแพงกัน มีหยังให้กำลังใจกัน มึงอย่าไปเว้านะ มึงอย่าเอาออกมา ออกมาบ่มีประโยชน์ดอก คลิปนานๆ ฮะ เขาหัวขวัญ เอฟซีเก่าเพิ่นหัวขวัญ มึงฮู้บ่ ฮะ มึงว่ามึงมีประโยชน์แต่เอาคลิปมันออกมาแสน่ะ เอ๊ะ ฟังเด้อ นี่ อีมันมาด่าสาลีเด้อนี่ อีมันมาด่ายายสอนเด้อนี่ ด่าแม่มันเองเด้อนี่ อ๋อโกย หมดปัญญาคักบาดนี่ ตายแล้ว เขาฮู้แล้ว บ่จำเป็นมึงเอาออกมาดอก คลิปอันนี้ก็คนที่อันสัมภเวสีนั่นแหละ ส่งมาให้มึงนะ มึงจังฮู้นะ ก็ซั่นมึงบ่ฮู้ เออ เอามาให้มึงออกนั่น พวกมารซาตานเอามาให้มึงออกนั่น ฮู้บ่ ผีมารซาตานเอามาให้มึงบอกนะ มึงอยากเป็นผีเป็นมารคือเขาบ่บักหล่า ฮะ มึงอย่าซะ อย่าเฮ็ดซะ ทำโตดีๆ ซะ มึงอย่าเฮ็ด อย่าสร้างศัตรูใส่ตัวเอง เออ มึงฮู้บ่ เพชรเป็นคนไทยนะ มันฮู้นะ มึงอยู่สารคามคือกันกับมันนะ เออ เขายังรออยู่นะ เตรียมเลยนะมึงนะ เตรียมตัวดีๆ นะ มึงอย่าเพิ่งดีใจ มึงอย่าเปลี่ยนประเด็น มึงจะเอาดีเข้าตัวมึง มึงเว้าออกมานะ เขาเบิ่งคลิปมึงดู ที่มึงเว้าใส่กูน่ะ มึงอยากดันกูน่ะ มึงเสีย มันเม็ดถั่วมึงนั่น มึงว่ามึง คันได้เจอเม็ดถั่วมึงนั่น ตายคาเอิกเลย อีหมอนอีหมอยน่ะ นี่ละ คำนี่ละ คำที่มึงเว้าน่ะ มึงเข้าใจบ่ คำมึงเว้าตรงๆ บ่ โอ้ย ไปกินเลยเด้อ บังคลามบ้านข่อยใส่เผือกใส่มันใส่กะทิ หอมหอม เขาแหมแหมคักแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ไปแวะเด้อ ผู้ใดกายไปทางสารคาม นี่มันเป็นคำจบคำงาม ฮู้บ่ เว้าแบบเบื้องนั้นเป็นคำทุเรศ เอาน้ำพองมาประจาน ฮู้แหละ ฮะ ใส่บ่ใส่ ไผสิไปเบิ่งของมึง เออ ผีบ้าบ่สิไปเบิ่งของมึงอะ ฮะ มึงกล้าบ่ออกมาโซ่ของมึงนั่น ออกมาเบิ่งดุย แม่นอีหลีบ่ว่าบ่ได้ใส่น่ะ ฮะ ออกมาเบิ่งบ่ล่ะ ถ้ามึงกล้าโซ่แล้วก็ ไป ถือว่ามึงเลงพอแหละ โอ้ย กูฮู้นะมึงดอก เพราะว่ามึงเว้าออกจากปากมึงแล้วอันนี้นะ ก็กูจะเว้านี่นะ มึงสิเอาเม็ดหมากถั่วมาดันกู ตายคาเอิก ตายโลดยายหมอน มึงนะหาเรื่องใส่ทั้งหมดเลย หาเรื่องใส่ อันเรื่องแม่ลูกกันน่ะมันยกประเด็นออกเด้อ เรื่องน้าสาลี เรื่องอันแม่สอนก็ยกประเด็นออกเด้อ เรื่องลูกหลานที่เว้าให้เพิ่นน่ะเด้อ ลูกหลานกูมาขอสมมัติสมมาเพิ่นแล้ว เพิ่นก็อภัยให้โทษแล้ว เพิ่นบ่ได้เว้าหยังแล้ว เพิ่นถูกต้องกันแล้ว มึงเห็นอยู่บ่ เออ คันเพิ่นบ่ถูกต้องกัน เพิ่นสิมาด่ามึงบ่ มึงแน่ เพิ่นมาปกป้องลูกหลานเพิ่นหั่น ฮะ มึงเห็นอยู่บ่คลิปนั่น บักสันดาน บักจังไร บักสาดหมา บักสมองหมา บักมนุษย์สัตว์มาเกิด บักสัมภเวสี บักผีมารซาตาน มึงนั่น เออ ตายแหละ พี่น้องก็สิเชื่อมัน อย่าเบิ่งแน่กว่า สาลีลาวก็ออกมาปกป้องหลานลาว ลาวก็เว้าทุกสิ่งทุกอย่าง แม่สอนลาวก็ปกป้องหลานลาวอยู่ ลาวก็บอกสอนหลานลาวอยู่ ไผสิไปฟังความมึงนั่น เอาคลิปเก่าๆมาแฉน่ะ เอ้ย บักสันดานหมา สิบสันดานมันจบกันแล้ว อีหยังมันจบกันไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มันบ่มีแล้ว เออ ยังออกมาอยู่ สัมภเวสีส่งให้มึงติ เอาให้ออกนั่น เออ แนวนี้ก็เป็นเนาะมึงเนาะ คิดได้เนาะ บักบ่มีสมอง หน้ามึงกูเบิ่งเป็นตาขี้เดียดเลย หน้ามึงน่ะ เป็นตาขี้เดียดเลยล่ะ หน้ามึงน่ะ เป็นตาเน่า เป็นตาเหม็น โพด คนบ่ทันได้ตายเหม็นก่อนล่ะมึงน่ะ คันตายจักสิส่ำใด ย้านคนบ่ไปใกล้ซ้ำ เขาเหม็น ย้านบ่มีผู้ไปตรง ไปปลงผีซ้ำบ่จักแล้ว โอ้ย กูหมั่นไส้เด้อ กูออกมาตอบมึงเด้อ มึงสิเอาคำไหนมาตอบกูอีกบัดนี้ฮะ มึงสิมาแก้ตัวแบบใดอีกฮะ กูเอาคักแล้วนะ ฟังเอาเด้อ เอฟซีเด้อ ฟังเอาเด้อ แม่หมอนเว้าชี้แจงไปเด้อ เรื่องเม็ดถั่วเด้อ มันเว้าให้แม่หมอน มันว่าจะเอาเม็ดถั่วมาดันแม่หมอน ตายคาเอิก นี่ความหมายว่าแนวใด เออ ความหมายมันเว้าใส่ของมัน มีเม็ดถั่ว เออ นั่นแหละ แม่หมอนจะออกมาเว้านี่ คันบ่เว้ากับพี่น้องสิบ่ฮู้เนาะ ตีความหมาย คันคนมันสมองเพิ่นเลิก เพิ่นก็ตีความหมายออกนั่นแหละ นอกจากสมองปึก คนปึกน่ะมันก็คิดบ่ออก คนที่เข้าข้างมึงหาก็เข้าข้างหมด ผิดที่ตายก็เข้าข้างมึงหมด คนที่เขาผิดน่ะ คนที่เพิ่นคิดดีนั่น ไผสิไปเข้าข้างมึง เอ้ย บักอันนี้ คิดโง่ๆเนาะ ตาย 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 เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้ฮู้จัก อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ แม่หมอนก็มันเว้าแฮงโพด ก็เลยอยากฮ้ายมันนะ มันเว้าใส่นี่นะ ก็เลยออกมาตอบมันซะคลิปนี้เนาะ โอเคพี่น้อง บาย นี่มึงเห็นบ่สวนครัวกูนี่ มึงเห็นบ่สวนครัวกูนี่ มึงเห็นบ่ นี่ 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 มึงเห็นบ่นี่ เฮือนกูน่ะมันน่าอยู่สิตาย เครื่องปลูกของพันธุ์อุดมสมบูรณ์ อยากหยังก็ได้กิน ชีวิตพอเพียง เออ เป็นสิไปตะล่อนตะล่อนล่อนคือมึงนั่น มีเวลาพักผ่อนนะ เมื่อยสิตาย งานของมึงทำน่ะ เออ งานของกูนี่สำบาย มึงเห็นบ่นี่ เออ บ่ดอกให้งานคือมึง บักสาดหมา บักจังไร